วันนี้ก็เป็นวันที่บิวแต่งงานนะฮะทุกคนตอนนี้ตีสามกว่าโอ้นาฬิกาปลุกอีกแล้วบีก็ตื่นเร็วมากเลยอะวันนี้ตื่นแล้วไม่งอแงด้วยอะ
วันนี้เป็นงานแต่งกับบิว
เย้ตอนนี้แม่บุ๊กก็กำลังวุ่นนะครับจะไปแต่งหน้าแล้วฮะโอ้โหตื่นกี่โมงเนี่ยวันเนี้ย
ตีสองสี่สิบค่ะ
โอ้โหตื่นเร็วกว่าไปอีก
ไปแต่งหน้ากันค่ะ บ๊ายบาย
เดินทางจากที่พักเราไปบ้านสวนที่จะแต่งงานก็ 8 นาที ทางนี่มืดมากทุกคนดูดินี่ถ้าปิดไฟคือมืดตึ๊บปุย โอ้โห สภาพข้างในห้องการแต่งตัวตอนนี้ บิวหันมาดิ โอ้โห โอ้โห ดูแม่เราดิ เหมือนย้อนวัยกลับไป 30อะฝั่งนี้คือแม่บุ๊กกำลังเนรมิตอยู่ อันนี้ทรงอะไรครับ ทรงคนสวย วันนี้บีบีทำผมทรงอะไร
อยากทำผมตอนอยากเป็นเจ้าหญิงคนไหน
อ่าได้เดี๋ยวพี่มนต์ทำให้อะ
ได้หญิงแอเรียล
แอเรียล
แอเรียล
ต้องเหมือนโฟโวหรือเปล่าแอเรียลอะ
ไม่ อันนี้คือทรงอะไร
ทรงเกาหลี
สถานการณ์ล่าสุด เจ้าหญิงดู เขาก็ดกตากันด้วยนะ
เนี่ยหันหลังค่ะเหมือนกันเลย
เฮ้ยมาคือจะงอยอะไรอะ มาดูกันว่า
งานนี้มีคิมจองอึนด้วย
เราจะเป็นทรงอะไร คิมจองอึนเป็นผู้นำเกาหลี และนี่คือแม่บุ๊กหันมานิดนึง โอ้เริ่มแล้วตอนเช้าพระมาฮะนี่ สุดๆเลยตอนนี้ บรรยากาศดีมากดูและนี่คือแม่บุ๊กกับน้องบีบี นี่เหมือนเราแฝดเลยอะโอ้โห เก่งมากช่าง เปลี่ยนจากอึ่งอ่างเป็นคางคก วันนี้ยังขอแบบว่าหล่อนิดนึง หล่อหรือเปล่าไม่รู้นะฮะโอ้โหเหมือนกลับไปแต่งงานกันอีกครั้ง
โอ้ยเอาแล้วเว้ย
เอาแล้ วมาแล้ว เอาเอาให้หนักเอาให้หนักมันไม่กล้าวันนี้มันไม่กล้า
เออ วันนี้มันไม่กล้ามาใส่ชุดสวย
วันนี้ไม่กล้าเอาให้หนัก เอาให้หนักเอ้ยตอนนี้กำลังจะแห่ขันหมากแล้วรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าเราพร้อมมาก
เฮียก็พร้อมเหมือนกัน
อืม
พร้อมที่สุด
ผมผมมีโอป้าเกาหลีมาเป็นผู้นำโห่ให้ครับ
โอ้ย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 อิ๊ว
สุด โอเค
เจกเจกมินมาทำอะไรคะ มาขอโกบิวไงลูก ประตูนี้แหละ วันนี้บอกเลยว่า มีไม่อั้น ไม่ใช่
ขอเป็นภาษากายที่บ่งบอกว่าพี่ธนินรักแจ้เรามากแค่ไหน
งั้นเดี๋ยวเนี่ยแสดงเป็นบิว อ่า
เพิ่มว่ะ
แบบทดสอบชายแท้ พี่ธนินจุดจุดจุดแจ้มาก แต่ว่าขอเป็นสำเนียงมิสแกน อันนี้ถ้าตอบไม่ได้ให้เพื่อนช่วยได้
เพื่อนเจ้าบ่าวก็พากันล่มแล้ว พี่ธนิน รักแจมาก
และนี่คือประตูสุดท้าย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 เขาสองคนคบกันมานานมาก แต่ไม่เคยเห็นพี่ธนินน่ะ บอกรักเสียงดัง ๆ เลย เราก็เลยมีเครื่องวัดเดซิเบลมาด้วย พี่ธนินจะต้องทำการบอกรักแจ้ให้ได้ 200 เดซิเบล ถึงจะผ่านจุดนี้ไปได้
ผมรักบิวถึง 200 เดซิเบล ผ่านเลย
ขนาดเฮียใช้ไมค์อะยังแค่ 80 เองอะ
ผมรักดิวเอ้ยผมรักดิว
120
เครื่องพังเหรอวะ ขอลดได้ไหม
อ่าได้หนึ่งซองก็คือเหลือ 180 เดซิเบล
เจ้าสาวรอฟังอยู่
เอ้ย
นี่เขาแอบฟังอยู่นั้นนะ อ่ะ ขอสักร้อยสี่สิบ
อ่ะได้
เดซิเบล
โอเค
ร้อยสี่สิบเดซิเบล จิ๊บจิ๊บ
ผมรักบิว 120
อ่ะอีกสองอีกสองอีกสองอ่ะ
ไอ้ที่หนึ่งเหลือ 120 อ่ะ
ผมรักดิว
โอเค
รายงานสถานการณ์ล่าสุดนะทุกคนตอนนี้เข้าสู่พิธีเช้าแม่จะร้องไห้แล้ว สถานการณ์ล่าสุดนะทุกคนรายงานโดยบาสปักบอล
เป็นวินาทีที่สวยงามมาก ๆ เลยนะคะนะคะขอเสียงปรบมือนะคะขอเสียงปรบมือนะคะตอนนี้คุณธนินนะคะได้สวมแหวนนะคะให้กับคุณบิวเรียบร้อยแล้วนะคะ มาก ๆ เลยสวมช้าๆนะคะสวมช้าๆขอเสียงปรบมือนะคะ ตอนนี้นะคะคุณบิวนะคะก็ได้สวมแหวนให้กับคุณธนินเรียบร้อยแล้ว
รอติดตามต่อในตอนบ่ายตอนนี้น็อกไปเรียบร้อยแล้วครับ จบ EP หนึ่งช่วงเช้า.